วันเกิดและวันปีใหม่เป็นวันที่ใครหลายๆคนใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าการเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินในวันเกิดและวันปีใหม่ต้องทำยังไงบ้างนะคะ คุณคาเมดะจูเนชิโร่เจ้าของหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ได้พูดไว้ว่า ถ้าชีวิตไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ติดติดขัดขัดในเรื่องของการเงิน ให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ฟังประโยคนี้แล้วดูอาจจะดูแปลกๆนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบเดียวจะเปลี่ยนแปลงดวงทางด้านการเงินของเราได้ยังไง เนื่องจากคุณคาเมดะจุนอิชิโร่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน แต่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้เศรษฐีและผู้ที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน จึงได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากการที่ตัวเองได้สังเกตพฤติกรรมของเศรษฐี และคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ว่าเขามีลักษณะการใช้กระเป๋าสตางค์ยังไง จึงนำเคล็ดลับต่างๆมาเขียนไว้ในหนังสือชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว ซึ่งในหนังสือได้แนะนำว่าหากใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน และต้องการเปลี่ยนดวงทางด้านการเงินใหม่ ให้เริ่มต้นด้วยกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งซึ่งถ้าเราพูดถึงตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ เงินคือพลังงานชนิดหนึ่งกระเป๋าสตางค์ก็คือพลังงานชนิดหนึ่งการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนพลังงานใหม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณ นอกจากนี้แล้วศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยยังถือว่าการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ ถือเป็นการเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้เงิน และบ้านที่ดีของเงินก็ควรจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย มีสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลประจำวันเกิด เรียกได้ว่ามีความเป็นมงคลทั้งศาสตร์แห่งญี่ปุ่นและศาสตร์ฮวงจุ้ยเลยทีเดียว ถ้าในวันนี้คุณกำลังมองหาตัวช่วย ที่จะช่วยให้การเงินของคุณดีขึ้น มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการเงินและโชคลาภ เราขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ซึ่งกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนอกจากจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย และสีของกระเป๋าสตางค์ยังเป็นสีที่มีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์แห่งญี่ปุ่น และศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยผสมผสานกัน รวมถึงกระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบนะคะ เราลงยันคาถาและลงยันศาสตร์ตัวเลข ชุดคู่แรก 4289 และ 6395 ยันคาถาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือยันคาถาที่มีพุทธคุณเด่นชัดในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา แล้วก็มียันพลังตัวเลข 16 ตัว เรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายได้ดีมากๆค่ะ และด้านในของกระเป๋าสตางค์ยังออกแบบตามศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยเรียกได้ว่าเสริมความเป็นมงคลในทุกจุดเลยนะคะ โลโก้ของกระเป๋าสตางค์เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ลักษณะของตัวจับซิป เป็นสัญลักษณ์ดึงดูดเงินสากล เครื่องหมาย infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐค่ะ กระเป๋าสตางค์ของเรามีทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบสั้นใบยาวหนังแท้หนัง PU นะคะ กระเป๋าสตางค์รุ่นหนังแท้เรารับประกันหนังและซิป 1 ปีค่ะค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ลักษณะด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ค่ะ มียันคาถา ยันศาสตร์ตัวเลข ยันพลังตัวเลขชุด 42896395 ด้านในของกระเป๋าสตางค์เราลงพุทธคุณของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะไม่แน่ใจเห็นชัดเจนไหมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะเรามีเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นวิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขมอบให้กับลูกค้ากระเป๋าสตางค์ทุกท่านนะคะอันนี้เป็นรุ่นใบสั้นหนังแท้นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นใบยาวหนังแท้นะคะซึ่งราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันค่ะใบสั้นหนัง PU รุ่นแม่เหล็กดึงดูดเงินราคาใบละ789 บาทใบยาวหนัง PU ราคาใบละ987 บาทหนัง PU จะมีอายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปีนะคะกระเป๋าสตางค์ใบยาวของเราทุกรุ่นนะคะมีสายคล้องที่ถอดเก็บได้ลักษณะของกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัวจับซิปมีเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐรุ่นนี้เป็นรุ่นซิปรอบเก็บเรียบนะคะวัสดุเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวค่ะกระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังแท้ราคาใบละ 1,565 บาทเรารับประกันหนังและซิป1ปีค่ะกระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังแท้ราคาใบละ 1,965 บาทรุ่นหนังแท้บางสียังอยู่ในโปรโมชั่นนะคะแจกผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์หรือธนบัตรขวัญถุงนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีจำนวนไม่กี่สิบใบแล้วนะคะค่ะท่านไหนที่สนใจอยากจะเปลี่ยนแปลงดวงทางด้านการเงินด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวซึ่งกระเป๋าสตางค์ของเรามีความเป็นมงคลในเรื่องของศาสตร์ญี่ปุ่นศาสตร์ฮวงจุ้ยยันคาถายันศาสตร์ตัวเลข16ตัวยันชุดคู่เลข 42896395 กระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบผ่านพิธีปลุกเสกโดยท่านเจ้าอาวาสระดับเจ้าคณะเพื่อเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตารวมถึงเคล็ดลับวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ญี่ปุ่นวิธีการใช้พุทธคุณของยันคาถายันศาสตร์ตัวเลขในกระเป๋าสตางค์ทุกใบและลูกค้าที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปนะคะเราขออนุญาตติดตามผลการใช้กระเป๋าสตางค์ค่ะถ้าภายใน3เดือนหลังจากที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปปรากฏว่าในเรื่องของการเงินยังไม่ดีขึ้นให้ทักกลับเรามาที่ LINE ID รับทรัพย์นะคะเรามีเคล็ดลับที่จะส่งมอบให้เฉพาะลูกค้ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขค่ะซึ่งถ้าท่านใช้เคล็ดลับตามที่เราแนะนำนะคะรับประกันได้เลยค่ะว่าการเงินของท่านจะดีขึ้นนะคะค่ะสนใจกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทักมาได้นะคะที่ LINE ID รับทรัพย์หรือเบอร์โทรศัพท์ 061-239-9287 ค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ